สวัสดีครับเลขดับหวยเด็ดแนวทางการหาเลขดับ คัดเลขเด่นโดยใช้สถิติทางคณิตศาสตร์ในการหาเลขสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้นนะครับโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับผมนะผมจะนำเสนอนะครับผม2ตัวล่างโดยใช้นะครับตาราง6ตัว นะครับ ตัวเลขในตาราง6ตัวด้วยกันนะครับผมนะ0 1 2 5 6 7 0 1 2 5 6 7นะครับสำหรับงวดที่ผ่านมานะครับผมนะก็เข้าที่23นะครับ เข้าที่23นะ ก่อนหน้านั้นก็จะเป็น621ใช่หรือเปล่า6261หรือเปล่าครับ นะครับน่าจะเป็น261นะครับผมนะ ก่อนหน้านั้นนะ ไปไหนแล้วอ่ะ ลืม นะครับไม่เป็นไรนะ ผมจะใช้6ตัวนี่แหละนะครับนะ0 1 2 5 6 7นะครับผมนะเบื้องต้นนะครับผมจะให้ดูในส่วนของ ฝั่งนี้นะ ฝั่งนี้นะครับผมนะ1356นะครับผม1กับ3มาได้ยังไงนะครับผมนะ ดับล่างทุกหลักนะครับผมนะ1นะครับอันนี้คือ1อันนี้คือ3นะครับ1กับ3 56งวดนะครับ56งวดติดต่อกันนะครับวันที่16มีนาคม2562จนถึงวันที่16สิงหาคม64นะครับ56งวดหลุด2ครั้งนะครับก็คือสูตรที่20 56งวดหลุด2ครั้งคือสูตรที่22นะครับผมใช้3และ1นะครับ3และ1นะ ตัด3และ1ฉะนั้นมาดูตัวต่อไปคือเลข5นะครับผมนะ เลข5นะครับผมอันนี้เลข หลักหน่วยล่างนะครับเลข5ดับ นะครับอันนี้ก็56งวดยังไม่เคยหลุดนะครับดับสนิทติดต่อกัน56งวดนะครับ ติดต่อกันนะจนนะครับนี่คือดับเลข5นี่คือหน่วยนะ มาดู หลัก10หลัก10ล่างนี่คือ5ฉะนั้นผมก็เลยให้5ดับ10และหน่วยก็คือดับล่างทุกหลักนั่นแหละ10และหน่วยนะครับ10และหน่วย10และหน่วย10และหน่วยมาดูที่เลข6นะครับทีนี้มาดูที่เลข6นะครับโอเค สูตรนี้ผมใช้เผื่อ นะผมก็ยัง 50-50 อยู่นะครับผมจะเริ่มสถิติตั้งแต่วันที่1กุมภาพันธ์64เลยนะ1กุมภาพันธ์64นะครับผมเดี๋ยวสูตรค่อยบอกนะ1กุมภาพันธ์64ดับ5ออก97นะครับ16กุมภาพันธ์ออกดับ6ออก39 1มีนาดับ8ออก73 16มีนาดับ2ออก19วันที่1เมษาดับ4ออก05วันที่16เมษาดับ7ออก56วันที่2พฤษภาดับ5ออก18วันที่16ดับ2ออก14วันที่1มิถุนาดับ8ออก45วันที่16มิถุนาดับ2ออก17วันที่1กรกฎาคมดับ0ออก29วันที่3วันที่3เอ้ยไม่ใช่วันที่16กรกฎาคมออกดับ3ออก70วันที่1สิงหาดับ5ออก69วันที่16สิงหานะครับที่16สิงหาดับ4ออก23วันที่1กันยามันได้ดับ6นะครับมันได้ดับ6ผมเลยเอาตัวนี้มาแทน นะครับ แต่ผมขอแอบกระซิบว่าสูตรนี้ ขออภัยนะผมขอไอก่อน <coughs> นะครับคือสูตรนี้ที่จริงอ่ะ มันดับ หลัก10ล่างนะครับ ผมเห็นว่าสูตรมันเดินดี สูตรมันเดินดีตั้งแต่วันที่1กุมภาพันธ์64นะ คือมันยังไม่หลุดเลย นะครับติดต่อกันประมาณ14งวดนะครับ14งวด แต่สูตรที่ผมใช้จริงๆอ่ะ สูตรนี้มันดับหลัก10ล่างนะครับก็คือ ลองดูผมลองตัดทิ้งแล้วกันแต่ผมจะกันให้ด้วยนะผมจะกันให้ด้วยก็คือ กันเลข6ไว้ให้ด้วยแต่ แรกๆผมจะตัดนะ ผมขอ mark ได้ไหม ไม่ใช่มาร์คซักเคอร์เบิร์กนะ ผมขอไฮไลท์ดีกว่านะครับผมนะ ผมขอไฮไลท์ตัวที่เหลืออะไรกันนะ0 0อะไรอ่ะ02ใช่ไหม02แล้วก็7ยังไม่กล้าตัวนี้เลย <laughs> นะครับผม <laughs> โอเค ถ้าเหลือแบบนี้นะครับมันก็จะง่ายที่สุดเลย นะ อันนี้เดี๋ยวผมจะกันไว้นะครับผมก็ยังไม่ชัวร์แต่สถิติมันจะหลุดงวดนี้หรือเปล่านะ ครับนะ ก็มันก็จะเหลือ0 2 7นะครับ นะ0 2 7นะครับ0 2 7นะครับนี่เห็นไหม0 2 7นะครับเพราะว่า1 3 5 6ผมตัดทิ้งนะครับผม นะ ผมไม่คุยเรื่องอื่นนะผมไม่คุยเรื่องว่าตัวไหนผมมาคุยในส่วนของตารางส่วนจะมาหรือไม่มานะครับไม่ทราบนะ ภาวนาให้มันมานะครับ จับกันแบบนี้นะครับนะ 02เพราะมันมี3ตัวนี้ใช่ไหม02 20นะครับ70 07นะครับ70 07 27 72ก็จะได้ประมาณนี้นะครับตัวนี้นะครับด้อยค่าไปแล้วราคาตกนะครับไปตรงกับเจ้าดังนะครับตัวนี้นะไปตรงกับเจ้าดังนะครับผมก็ ตกนะครับ ถ้ามันไปตรงที่จริงผมชอบตัวนี้มากเดี๋ยวผมขอไฮไลท์ได้ไหม นะ ผมกลัวตัวนี้มาแต่ที่จริงอ่ะ ผมกลัวตัวนี้มานะครับแต่ ราคามันหล่นไปแล้วนะครับ ผมกลัวตัวนี้มานะครับนะ กลัวแต่ ถ้าสมมุติตัวนี้มานะครับถ้ามันหลุดนะครับ ถ้าเลข6ถ้าสูตรนี้หลุดนะครับ ถ้าเลข6มานะครับถ้าเลข6มาก็จะเป็น26นะครับ76นะครับ ส่วน06ไม่มานะครับสูตรมันมีตัวดับนะครับมันมีตัวดับเนี่ย ตัวนี้จะไม่มานะครับถ้าเป็นเลข0 0 6 6 0จะไม่มานะครับผมมีตารางอยู่นะ เดี๋ยวให้ดูก็ได้ สักครู่นะครับผมนะ วันพุธนะครับใช่ไหม ตัวนี้ครับ ผมเลยไม่จับให้นะ0660นะ ตัวนี้ครับเฉพาะล่างนะ0660อันนี้คือดับล่างนะไม่เกี่ยวกับบนนะครับมันดับเฉพาะล่างนะครับผมนะ ดับเฉพาะล่าง ผมก็เลยจับให้ก็จะเป็น26 26แต่เลข6เนี่ยหลัก10น่าจะหลุดน่าจะดับนะครับผมก็เลยให้26แล้วก็76นะครับผม ได้แบบนี้นะครับถ้าจะมีตัวกันอีกตัวผมชอบตัวนี้ครับ อันนี้นะครับ ถ้าตามหลักแล้วนะครับผมนะ ถ้าตามหลักที่ผมวิเคราะห์นะโอเคเอาแบบนี้ดีกว่า นะ นี่ ที่ผมคัดให้อะนะครับมันจะเป็นแบบนี้นะครับนะ20 70 27นะครับแต่ตัวนี้ ราคาตกนะครับราคาตกไปแล้วนะครับก็คือ เอาซื้อไม่ได้แล้วกัน นะครับตัวนี้ นะครับ ผมจะให้อีกตัวหนึ่งนะครับนะ ตัวนี้แบบ กันไว้ละกันเอากัน นะครับ ซึ่งมันไม่มีใน6ตัวนะครับแต่มันมี ในตารางของสำนักพิมพ์อื่นๆนะครับนะซึ่งเลข4มันไม่มีนะครับ ใน6ตัวนี้แต่มันมีในสำนักพิมพ์อื่นนะครับผมก็คือ Daily News กับ Bangkok Today นะครับผมนะครับส่วนไทยรัฐนะครับไม่ค่อยเข้านะผมจะไปเปรียบเทียบกับ Daily News กับ Bangkok Today เท่านั้นนะครับ ไทยรัฐ สถิติเข้าไม่ดีนะครับก็ มีประมาณนี้นะครับมีประมาณนี้นะครับ ถ้า7มาให้เป็นหลักร้อยนะครับผมนะ ก็มาได้นะครับเนี่ย1 2 3 4นะครับ อยู่ในนี้ถ้าไม่ชอบให้ผ่านนะครับผมนะผมวิเคราะห์เฉพาะ6ตัวเท่านั้นนะผมไม่ได้วิเคราะห์จาก ตัวเลขอื่นๆนะครับมา ผมคิดว่ามันน่าจะเดินดีนะครับเดี๋ยวผมหาตัวเลขก่อนนะครับเดี๋ยว ไปไหนนะครับก็ ผมคิดว่ามันน่าจะเดินดีนะครับผมก็เลย นำเสนอในตัวนี้ไปนะครับ อาจจะไม่มางวดนี้ <laughs> หรือเปล่านะครับผม ไม่ใช่ว่า6ตัวจะไม่หลุดนะครับมีโอกาสหลุดนะครับมันมีหลุด นะครับ มีหลุดนะครับ ก็สำหรับคลิปนี้นะครับก็สรุปได้เพียงเท่านี้เอาตัวที่ ผมวงกลมไว้นะครับนะ แต่ถ้า ผมกลัวเลข8จะมา <laughs> นะครับก็ คือชอบหมดนั่นแหละนะเพราะว่ามันเป็นกลุ่มเด่นเลยมันเป็นกลุ่มตัวเด่นนะครับ ที่จริงมันเป็นกลุ่มตัวเด่นๆนะครับนะ ก็ผมชอบหมดนั่นแหละนะครับก็ แต่ ถ้าวงกลมให้ก็ชอบที่สุดนะครับชอบที่สุดนะ คือชอบที่สุดนะครับเมื่อวิเคราะห์ออกมาแล้วก็ส่วนตัวด้วยนะครับก็ชอบที่สุดนะครับก็ไม่ได้เอาตัวเลขมาจากที่ไหนนะครับเอามาจาก6ตัวนี้นะครับนะผมวิเคราะห์เฉพาะ6ตัวนี้นะ ก็คือ บางตัวก็ซื้อไม่ได้แล้วนะครับผมนะบางตัวก็ ขอให้ซื้อ ให้ได้แล้วกันนะครับแล้วก็ขอให้ ถ้าตัวนี้ไม่ได้ก็ขอให้ออกประมาณนี้นะครับออกประมาณนี้หรือว่าออกประมาณนี้นะ ภาวนาให้มานะครับภาวนาให้มานะครับก็ ผมจะเสริมตัวบนนิดนึงนะครับนะ ถ้าวิเคราะห์ในตัวบนนะ วิเคราะห์เฉพาะบนนะครับบนนะ เฉพาะ6ตัวด้วยนะ6ตัวด้วยนะ อ่ะ เอาเฉพาะ6ตัวนะเอาเฉพาะ6ตัวนี้นะครับเพราะว่า6ตัวนี้มันชอบออกบนนะครับ3ตัวตรงนะครับนี่ ได้แบบนี้นะครับไม่ชอบก็ผ่านนะครับนะนี่ครับเนี่ยผมเอามาจากตรงนี้แหละเนี่ย นะครับไม่ชอบก็ผ่านนะครับผม นะเป็นแค่แนวทางเท่านั้นนะครับไม่มีอะไรมากมายนะครับนะผมก็ไม่ทราบว่าตัวเลขจะออกตัวไหนนะครับก็ขอภาวนานะครับเพราะผมก็ นำไปใช้เหมือนกันนะครับนำไปใช้นะครับก็ขอให้ทุกท่านเฮงๆนะครับเฮงๆเข้าเป้านะครับให้มันเข้าเป้านะครับ <laughs> หมายถึงว่าเข้าเป้าผมก็ ชื่นใจแล้วนะครับถ้ามันออกมาผมไม่ได้อะไรนะครับผมได้ความภูมิใจว่าผมทำได้นะครับก็สำหรับคลิปนี้ก็มีเพียงเท่านี้นะครับนะมีเพียงเท่านี้อันนี้คือสำหรับล่างนี้คือเด่นหมดนะเด่นหมดแต่ที่ผมชอบก็จะเป็นตัวนี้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 นะครับแต่ถ้า บนนะครับผมแอบ เอามาอาจจะไม่เข้าก็ได้นะครับอาจจะไม่มาก็ได้ใน6ตัวนี้แต่ผมเอามาให้ดูว่า ถ้าไม่ชอบก็ผ่านนะครับเนี่ย621 521อะไรเงี้ยนะครับผมก็สำหรับคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กับช่องเลขดับหวยเด็ดสำหรับวันนี้คลิปนี้สวัสดีครับ